ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพกับมื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียง พาพี่พาน้องเฮามาหัวมาสวนมาทงมาทามาไฮ่มานาคือเก่าล่ะครับพี่น้อง มาชมบรรยากาศหัวสวนอยู่ทงอยู่ทาเนาะ ปกติแล้ววิถีชีวิตพอเพียงก็ออกมาหัวมาสวนเป็นกิจวัตรประจำวันนั่นแหละครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องเฮามาเลาะหัวเลาะสวน เหมือนเดิมครับที่เก่าที่เดิมเวลาเก่าเวลาเดิมครับ หลังจากเลิกการเลิกงาน ในหน้าที่การงานชีวิตประจำวันเฮาแล้วก็ ออกมาหัวมาสวนครับ เอาอาหารมาให้ไก่เอาอาหารมาให้ปลา ออกมาเมืองพืชผักที่ปลูกไว้อยู่หัวอยู่สวนนี่แหละครับพี่น้อง เป็นกิจวัตรประจำวันของวิถีชีวิตก็ว่าได้ มาพร้อมกับน้องหมาดุกดิกครับมื้อนี้ น้องหมาดุกดิก ย่างอ้อมสวนได้ละรอบหนึ่ง อยากเมื่อยละน้องหมาดุกดิก นั่งจ่อเลยน้องหมาดุกดิกมื้อนี้ เอาอาหารให้เรียบร้อยครับ น้องหมาดุกดิกออกมาเป็นหมู่เป็นพวกนำไปทุกหม่องทุกที ข้างสระปลาข้าง หนองสระเลี้ยงปูเลี้ยงปลาของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับว่านอาหารให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ไก่ที่ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเหลียวไปทางพุ่นกับอีตะเวนกำลังตกดินแล้วครับทางศาลาน้อยเฮาพุ่นละ หกไปด้วยต้นบุกต้นไม้หกไปด้วยแนวอยู่แนวกินกับวิถีชีวิตพอเพียง ปลูกไว้หลายอย่างหลายแนวตัวพี่น้องอ้อมหัวอ้อมสวนเฮานี่แหละครับ อยู่ข้างๆสระปลาข้างศาลาน้อยเฮานี่ล่ะ มาฟังทางพี่กับน้องหมาดุกดิกย่างนำก้นมานำเอาอาหารให้เรียบร้อยอาหารเม็ดครับน้องหมาดุกดิกเขาก็บ่ค่อยกินปานใดครับเพิ่นมักมาหัวมาสวนซื่อๆดอก วิถีชีวิตพอเพียงก็เอาอาหารเม็ดให้เพิ่นแน่เพิ่นก็บ่ค่อยกินปานใดครับ มาเป็นหมู่ทุกหม่องทุกทีครับน้องหมาโคลาบ่เห็นครับมื้อนี้ เงียบกริบเลยฟังทั้งนี้ก็ปลูกไว้คือกันครับพี่น้อง หลายอย่างอย่าปล่อยพื้นที่ให้ว่างครับอันนี้ก็ปลูกบักนาวไว้คือกันล่ะพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้อยู่ไว้กินปลูกไว้ถ้าแจกพี่แจกน้อง ปลูกไว้ถ้า ขายเอาเงินเนาะคันมันหลายเฮาก็ขายเอาเงินจังว่าล่ะพี่น้องเอ้ย ฟังทั้งนี้ก็ ป่ากล้วยเนาะพี่น้องเนี่ยเป็นป่ากล้วยน้อยๆของวิถีชีวิตพอเพียงนี่ล่ะ โซนทั้งนี้เป็นโซนกล้วยครับพี่น้องกำลังถือฟ้าถือฝนเนี่ยกำลังที่แตกยอดแตก ใบ บ่ค่อยงามพี่น้องแต่ว่าก็ พอได้อยู่ได้กินอยู่กับสวนกล้วย อันนี้สวนกล้วยอยู่หัวอยู่สวนครับพี่น้อง อีกสวนกล้วยสวนหนึ่งเนี่ยปลูกไว้ข้างเฮือนข้างซ่านอยู่ข้างเซเว่นน้อยอยู่ในบ้านพุ่นละครับ อันนี้สวนกล้วยอยู่หัวอยู่สวนอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮ่อยู่นาครับอันนี้ ปลูกไว้ข้างๆอยู่กับ บักนาวเฮานี่แหละครับพี่น้องเนี่ยเคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งแล้วล่ะ บักนาวก็ปลูกไว้เติบหนึ่งอยู่พี่น้อง ปลูกไว้เป็นอาชีพเสริมเป็นรายได้เสริมเฮาเนาะเคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งแล้วล่ะ ข้างๆมาทางพี่ก็เป็นป่ากล้วย ปลูกไว้ถ้ากินนอปลูกไว้ถ้า กินปีกินหน่วยเขาเนาะพี่น้องเนี่ย ดีกว่าเขาปล่อยพื้นที่ให้ว่างวิถีชีวิตพอเพียงว่าปล่อยพื้นที่ให้ว่างครับมีหยังพอปลูกก็ปลูกลงไปพี่น้องเลย ได้ฟ้าได้ฝนเขาก็กำลังสีงามครับ เพิ่งมาตัดหญ้าตัดหน่วยเขาก็โดนเติบไปแล้วครับตัดหญ้าก็ได้พี่น้องหกคักแถวนี้ครับ หกจน โอ้เติบหนึ่งอยู่ วิถีชีวิตพอเพียงก็ค่อยๆตัดค่อยๆลินค่อยๆว่างยามใดก็ออกมาตัดหญ้า ก็เริ่มแปลนแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเมืองก็เริ่มแปลนแปลนจักหน่อยละ ป่ากล้วยหน่อยป่ากล้วยอยู่หัวอยู่สวนนี่ก็ได้ ตัดมือละเล็กละหน่อยแล้วก็แปลนไปเองเนาะพี่น้องนี่อีกที่ได้ตัดอีกจักรอบอยู่ครับพี่น้องนี่เริ่มโป่งอีกแล้ว ข้างๆป่าบักนาวเฮานี่แหละครับ สวนบักนาวที่อยู่ทงอยู่ทาเฮานี่แหละ บักนาวก็เก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้องนี่ก็ได้ ดกดีอยู่ครับบักนาว กินบ่หวาดบ่ไหวพุ่นละครับแจกพี่แจกน้องเฮาซื้อหนึ่งแถมสิบ วิถีชีวิตพอเพียง แจกให้พี่ให้น้องเฮาได้อยู่ได้กินน้ำเหลือก็ขายแล้วครับพี่น้อง ต้นบ่สูงครับบักนาวเนี่ยเป็นบักนาวแป้นเนาะพี่น้องเนี่ยปลูกไว้ก็ได้ อยู่หัวอยู่สวนนี่ถ้ารวมแล้วก็ประมาณจักสี่สาห้าสิบต้นอยู่ครับมะนาวแป้น หน่วยใหญ่ดีครับพี่น้อง ไว้ข้างๆข้างพี่ก็เป็นต้นกล้วย เฮ้อน้องหมาดุกดิก ดุกดิกคือสบายครับแต่ครับมื้อนี้น้องหมาดุกดิกนอนเลย เพิ่นเห็นมันแปลนดีบ่น้องหมาดุกดิกนี่ นอนใส่เลยน้องหมาดุกดิก ป่ากล้วยของวิถีชีวิตพอเพียงครับบ่ปล่อยพื้นที่ให้ว่างเนาะพี่น้องนี่ก็ได้ มีหยังปลูกก็ปลูกลงไปครับเดี๋ยวเขาใหญ่เขาโตเขาก็จะได้กินจังว่าล่ะพี่น้อง พุ่นละครับเป็นแถวไปทางพุ่นละพี่น้องนะ เขาใหญ่สำใดก็กินสำนั้นละครับ วิถีชีวิตพอเพียงก็ บ่เลือกครับขอแต่ว่าเป็นแนวอยู่แนวกินเนาะปลูกไว้อยู่ไว้กินครับ เอาไว้แต่ใส่ประโยชน์ใบเขาเมื่อนั้นแหละครับพี่น้อง เอาไว้แต่ใส่ประโยชน์ข้างๆ ป่าบักนาวนี่แหละพี่น้องก็ สอดไปทางพุ่นก็เป็นสระป่า เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเมืองหลายรอบ หลายเทื่อแล้วล่ะครับ ต้นบักนาวป่าบักนาวสระป่า สวนยาง ฟังไปทางพุ่นก็เห็นศาลาแดงๆหลังคาพุ่นก็เป็น ศาลาหน่อยของวิถีชีวิตพอเพียงแล้วครับเลี้ยวว่าสอดแล้วครับต้นไม้มันหลายพี่น้องเลย ศาลาหน่อยเฮ็ดไว้เอาไว้ถ้าพักผ่อนเนาะเอาไว้ถ้ายามมาหัวมาสวนฝนฟ้าตกก็พอได้หลบเข้าไป อยู่ไปเช่าเมื่อไรขึ้นมันก็ออกมานอนหัวนอนสวน ก็ดีไปอย่างหนึ่งครับพี่น้อง ไฟฟ้าเขาก็หอดหมดทุกอย่างแล้วล่ะครับเดี๋ยวนี้เสาไฟก็หอดแล้ว หลายปีแล้วล่ะครับวิถีชีวิตพอเพียง ก็ออกมาเห็นหัวเห็นสวนอยู่นี่ก็โอ้หลายปีแล้วครับ เฮ็ดศาลาหน่อยเมื่อได้ว่างก็จังได้ออกมาอยู่ ปล่อยถิ่มไว้จังซั่นล่ะครับพี่น้องเอ้ยพุ่นละรอเกษียณพุ่นละคือ เอาบรรยากาศอยู่หัวอยู่สวนบรรยากาศ สวนกล้วย สวนกล้วยโซนของสวนกล้วยเนาะพี่น้องนี่ วิถีชีวิตพอเพียงก็ปลูกหลายอย่างจังว่านั่นแหละครับ แยกเป็นโซนเป็นโซนไป อันนี้เป็นป่ากล้วย พ่อได้ ใส่ประโยชน์พ่อเอาไว้ถ้ากินครับแม่นมันบ่งามเขาก็เอาไว้ถ้าอยู่ถ้ากินครับบ่มีปัญหาครับพี่น้อง โซนไปทางพุ่นก็เป็น ต้นหมกต้นไม้ เออให้พี่ให้น้องเอาเลยเบิ่งครับ ความสุขของคนมักปลูกเนาะพี่น้องนะ เดี๋ยวไปเห็นต้นหมกต้นไม้ความเขียวชอุ่มของต้นหมกต้นไม้ผลผลิตที่เฮาปลูกไว้ ได้อยู่ได้กินก็โอ้มีความสุขดีอีกอย่างหนึ่งเลยครับเป็นความสุขน้อยๆของผู้เฒ่านี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ปลูกหลายๆอย่างเนาะ ปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากินปลูกไว้ถ้า ใส่ประโยชน์เขาตัวพี่น้อง ต้นกล้วยแน่สารพัดแนวแล้วครับปลูกไว้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามมื้อแลงครับเดี๋ยวไปก็เห็นต้นหมกต้นไม้ เห็นแล้วที่เฮาปลูกเฮาสร้างไว้ก็โอ้มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้อง ผู้มักปลูกต้นไม้ เดี๋ยวไปผุนโซนทางผุนก็เห็นต้นหมกต้นไม้เขียวชอุ่มในหัวในสวน เป็นความสุข ของผู้เฒ่า เป็นความสุขของคนมักปลูกตัวครับพี่น้อง โซนไปทางพุ่นก็เป็นป่าเป็นดงไปแล้วครับพี่น้องพุ่นหนาตึบ ต้นหมกต้นไม้เนาะ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกมนุษย์เฮาอีกส่วนหนึ่งครับวิถีชีวิตพอเพียง ถึงแม้ที่ว่าปลูกไว้แล้วได้ประโยชน์บ่ได้ประโยชน์แน่ก็สร้างมาเถอะครับขอถ้าเพิ่มที่เพิ่มพื้นที่สีเขียว ให้โลกเฮาอีกก็โอ้ออกซิเจนเลยครับ เป็นป่าเป็นดงไปเนาะพี่น้องนี่ก็ได้ เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเขาได้เมืองครับบรรยากาศอยู่หัวอยู่สวน อยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮ่อยู่นา สวนหน่อยๆของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ เฮ็ดเล่นไปครับพี่น้องเอ้ยได้ผลผลิตเฮาก็กินบ่ได้ผลผลิตเฮาก็จะไปซีเรียสครับต่างออกกำลังกายไปนำเนาะพี่น้อง อ่ะเห็นบรรยากาศงามๆเห็นบรรยากาศแบบลูกทุ่งความเขียวความงามของต้นหมกต้นไม้ เอามาฝากพี่ฝากน้องเฮาครับ ฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับพี่น้องที่ได้บ่พลาดคลิปที่ได้พี่ให้น้องเขาได้เมืองครับ ขอบคุณพี่น้องเขาครับสวัสดีครับ